เป็นไง เป็นไงบ้าง
แดนเซอร์ยังไม่มา แดนเซอร์ยังไม่มา นอนด้วยดินอนคนเดียวเลยไม่แบ่ง
เออ
นวดให้ปะ
เอออ๋ออ๋อ โอเคโอเคไม่เอาใหม่
ไม่
เอาเราเอามาวางไว้ข้างล่างไหมแล้วก็แบ่งกันนอน
เลยนะ
เนี่ยนอนตรงเนี้ยน่าจะดีตรง slope พอดี
ไม่
น่าจะ
เธอนอนคนเดียวไปเลยเธอเป็นคนไม่มีน้ำใจอยู่แล้วนี่
มันใช่เรื่องเวลาเอฟตัวเองอะโอ้ยโดนหน้าเป็นตีด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไร กันตี
น่ารักชะ
นะ ทำยุ่งนะ โหโนมอเทียสวยมากเลย 3 2 1 นี่เรียนอินเตอร์ทุกคนเลยปะ
แต่ก่อนเราชอบกวินมากเลยอะ
คนไหน
ผู้ชายฝรั่ง
อ๋อฮะ
บ้าเลยอะชอบ
อ้าวไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอ
เป็นเพื่อนกันไง รู้จักกันไม่ได้ไม่สนิทไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ว่าเราชอบแบบน่ารัก
แล้วชอบป๊อปปี้อ่ะ เสียงเขาสูงมากเลยอะ
ป๊อปปี้ก็ป๊อปปี้มาดูก็ไม่ได้นี่
ทำไมอ่ะ
ซ้อมคอนเสิร์ต
เอาแสดงว่าเป็นเพื่อนกับป๊อปปี้
เออสนิทกับป๊อปปี้รู้จักกันตั้งแต่รู้จักกันนานแล้วอะแต่กวินอะก็รู้จักแต่ว่าไม่ได้สนิทเท่าไทม์อะไรอย่างเงี้ย แต่เราชอบกวินมาก ทีเจก็แบบแต่งเพลงเองอะแต่งเพลงอะทีเจเป็นคนแต่ง
จริงเหรอ
อีกคนหนึ่งอะเออ
นี่ของทีทูวันน่ะเหรอ
เออกับ
เราชอบแค่ที่รักมากเลย
เพลงไทม์ก็แต่งบางเพลงเพลงคำกามิอะทีเจแต่งเยอะ
มาบู เนาะ
แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักเพลงนี้เขาก็แต่งแล้วก็ ไอเพลงซีทูวันเพลงอะไรวะ
เราร้องที่ร้านด้วยเพลงเนี่ย
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปเขาก็แต่ง
แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารัก
แต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่
ไม่ที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด
เธอแต่เธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู
แค่อยากให้เธอได้รู้
้
I wanna love you
I always love you
ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟังไม่ฟังเอ้ย
ใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
กิซี่คาเฟ่มีคนเดียวเหรอ
ฮะ
กิซี่คาเฟ่มีคนเดียวเหรอ
ไม่รู้จัก
Cause I wanna love you เฮ้ยแบบเรียบเรยอะดูเรียบร้อยอะ
คือแบบมันใช่อ่ะ
ดูดีอะ
คือมันใช่
อุ้ยเป็นรอยลิปสติก คือต้องการนะผู้ชายคนเนี้ย I want it
จริงๆจริงๆจริงๆชอบมากเลยอ่ะเขาเท่แบบดูดีโอ๊ะ
I want one I want it
แล้วแบบสักแบบสักแล้วเท่อะบางคนสักแล้วไม่เท่แต่นี่คือสักแล้วแบบอืมใช่อะ
หล่อจัง
ตัวจริงคงหล่อน่าดูพูดเลย
อืม โอ้แบ็คเฮด
นอนละ
You're on the phone with your girlfriend, she's upset. บูโน่มาดูดบุหรี่เปล่าวะ
ดูด
รู้ได้ไงอะ
ล้อเล่นไม่รู้
แต่ในรูปเนี้ยคือถือบุหรี่อยู่เว้ย
ไหน แต่เขาน่าจะสูบนะเราเห็นเหมือนเขาเห็นเขาถ่ายหลายทีเขาก็สูบบุหรี่แต่ไม่รู้